มีสองคนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีสองอ้ายเดี๋ยวเราก็สิให้อันน่ะเจ้านี่ก่อนเนาะในจำนวนเงินก็ หนึ่งพัน บาทก็ผ่านทางสาวมุกตะวันทางสาวมุกก็คือเราก็สิได้มอบทีเดียวเนาะอันนี้ก็เป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยทุกคนเลยเนาะก็เป็นเงินก็ อ่าหนึ่งแสน สองแสน สามแสนห้าสิบพันกีบก็คือทาง
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้ออ้ายเพิ่นที่อยู่ฝั่งไทยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองเด้อ
โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไปเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้กับทางสาวมุกดาวันก็ได้เดินทางเข้ามาหาทางน้องโบเพิ่นคือเก่าเนาะก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้อันนะรับเป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายใหญ่ใจดีอยู่ไทยเนาะทางเฮาก็สิอ่า มีแนวมามอบให้เพิ่นทุกคนเลยก็คือตอนนี้ทางสาวมุกดาวันก็มาฮอดจอดถึงอ่าเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ โดยก็ทางเฮาก็สิพาเขาไปหาทางน้องโบกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันโดย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอนนี้ก็น้องเพิ่นก็ อ่าบ่ได้ไปดำนาบ่มื้อนี้หรือว่าแนวใดเนาะ <laughs> จ๊ะเอ๋สำบายดี โดย ได้ให้บาถาจับกล้องให้
เดะ
<laughs>
เดะ
โดยก็ปกติเฮามาหาเพิ่นแต่ละเทื่อก็มีแต่อยู่ไร่อยู่นาเนาะ
อืม
ก็คือมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อน้องเพิ่นอยู่เรือนเป็นจั่งใดบ่ได้ดำไร่ดำนาบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ดำมื้อนี้หยุดเบิดก้ายาวอะ
โอ้ต้องได้อยู่เรือนจักมื้อบัดนี้เนาะ
อยู่บ่สามสี่มื้อคันฮอดลางเทื่อก็มื้ออื่นลางเทื่อก็ <laughs> ได้อยู่แต่มื้อนี้มื้อหนึ่งมื้ออื่นก็ไปซอยน้าสาวอีกอยู่ทุ่งใหญ่พู้น
โอ้มื้ออื่นก็ได้ไปอีกเนาะทุกคน <laughs> ก็แสดงว่ามื้อนี้ก็เพิ่นพักผ่อนเด้อมื้อนี้เนาะ
มื้ออื่นล่ะแม่นลงทุน โดย
โอ้ โดยโดยโดยก็คือบ่ได้ไป ก็คืออ่าทางพุ่นก็
ก้ายาวเบิด
ก็ยาเบิด
ยังแต่ก้าน้อย
อื
ก้าน้อยก็ประมาณสี่ห้ามื้อก็ได้ลกก็ได้ดำต่อ
ม โดยก็คืออ่านะมื้ออื่นก็สิไปทางพุ่นต่อเนาะ
โดย
ก็คือมื้อนี้ก็พักผ่อน <laughs> ก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อน้องเพิ่นอยู่เรือนเพราะปกติเราก็บุกดงพงพนาเนาะบ่าวทาง <laughs> ขี้ตมหาน้องอยู่นา
โดย
<laughs> ก็คือมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ
ยังกินแต่เช้าพุ่นล่ะตอนข้าวเพลยังบ่ได้กิน
อืมเฮ็ดหยังมาคือเหือแตกเหือแตน
<laughs> มันร้อนแหล้วอยู่ปกตินี่ก็มีละ
<laughs> ร้อนเนาะ โอ้
ย่างออกไปเรือนนอกว่าหั้นน่ะ ไปจอบเบิ่ง
อืม ว่าแล้วก็เป็นแนวใดแล้วล่ะเรือนชานลานเป็ด
ก็คือเก่าอะเพิ่นน่ะ
ยังคือเก่าบ่
ให้ท่าไม้ก็ท่าไปจั่งนี้ล่ะ
อืมยังรอแต่ไม้บ่
โดย
คันรอไม้นี่ก็ คือสิได้มุงแหล้วเนาะป่านนี้เนาะคันได้ไม้เนาะ
โดย โดย
เอาแล้วเพิ่นว่าแนวใดซะมื้อใดซะได้
ท่าไปเรื่อยเรื่อยเพิ่นบอกว่าสิฟ้าวไปสิใดวะ เอ้า
อ้าว <laughs> คันบ่ผ่านแล้วสิอยากให้เฮ็ดเนาะทุกคน
โดย
ก็สร้างว่า
น้องก็ เลยว่าหาให้มันไวไวเด้อ เพิ่นว่ามีไม้บ่มีผู้เลื่อยเพิ่นว่า
อื
ทางน้องก็เลยว่า
ม
ให้เอาเงินคืนมาซะ เดี๋ยวสิให้ทางเอื้อยทางอ้ายเพิ่นเลื่อยมาให้ มันจั่งแล้วไว มันจั่งได้มุงไว แล้วมันจั่งบ่ลำบากซุมเจ้าผู้มาก่อมาเฮ็ด จั่งพอบ่แดดแหน่ว่ะ เพิ่นก็ว่าบ่บ่บ่ท่าไปก่อน
โดย
เพิ่นว่า
อืมมีแต่ให้ท่าไปก่อน
โดย
ท่ามาท่าไปก่อนนี่คือท่าจักอาทิตย์อันนี้ฮะ
เพิ่นผัดสองอาทิตย์ เว้ากันมื้อนั้นอีกประมาณสามสี่มื้อ บัดนี้มันสิเข้าสองเดือนเลยแหละ ก็ท่าไปต่อต่อกันเรื่อยเรื่อย
อ๋อ ไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
คันคือว่าบ่ได้ในก็สิเอาหน้าเวียกหน้างานมาอ้างอีกแหล้วเนาะข้อยคาเวียกแหล้วเนาะว่าท่า
โดย
ก็ค่าลำหน้าอีกกี่น้อย
ยามเวียกเนาะก็สิว่าจั่งใดล่ะเนาะทุกคนแบบ
แม่น
อ่ะก็อดทนไปก่อนเนาะก็รอฟังๆไป
โดย
ก็ เฮาก็เข้ามาอันน่ะเคยเว้าอ่าเรื่องเรือนกับน้องเพิ่นตะกี้เนาะ ก็ยังรอไม้ก็มาซุมื้อนี้ก็ยังรอไม้คือเก่าทุกคนเลยเนาะก็ยังบ่ได้ไปมาทางใด
อยากได้อยากมุงหั้นล่ะแบบช่างเพิ่นก็จักแม่นหยัง
<laughs> อืม
ไม้ก็ท่าไปว่ามื้อนั้นว่าได้แล้วเลื่อยสิแล้วแล้ว ถามอีกทีว่าบ่ได้เด้อไม้บ่มีว่า
<laughs> บ่จักความสิเว้าเนาะน้องเนาะ
หา แล้วบัดนี้บัดนี้ก็
โดย
ท่าไปอีกเรื่อยเรื่อยเพิ่นว่าก็เลยท่า ท่านำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นพาท่าก็ท่า
โดย
<laughs> เว้าหยังบ่ได้เนาะ
ว่าหยังบ่ได้
เว้าไปหลายก็ผิดเพิ่นอีก
อืม
สิพังเบิ่งอีกจักประมาณสองสามอาทิตย์นะ คันยังบ่ได้ก็สิเอาขอเงินนำเพิ่นหั้นล่ะคืน สิให้
ขอเงินก็เอ้ยเชื่อบ่ได้ดอก ถ้าปล่อยเอียนน้องตม
สิอั่นให้ผู้ใหม่เพิ่นเฮ็ดให้ซะ
เงินก็เพิ่นเอาไปซื้อเบิดแล้วเนาะ
โดยเท่าใดล่ะน้องเสียเงินไปน่ะ
สามล้านเงินน่ะ
โอ้สามล้าน
อ๋อ
คิดเป็นอันนั่นก็หกพันบาทบ่ เนาะ
หกพัน
หกพัน อืมก็ถือว่าหลายเติบได้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็คืออันน่ะสามล้านนี่ครบเบิดเลยแม่นบ่ไม้นะหั้นน่ะ
ปกติเพิ่นค่าไม้นะ หกล้านหกแสนหกสิบพัน แล้วเพิ่นน่ะให้เงินก่อนครึ่งหนึ่ง คือให้จ่ายก่อนน่ะสามล้าน จั่งสิเชื่อใจได้ว่า สิบ่เสียหั้นนะ สิบ่ได้ท่าโดน ก็เลย
อืม
ก็เลยมอบเงินให้เพิ่นก่อนสามล้าน แล้วบัดนี้แล้วพอเป็น เป็นทางฝ่ายน้องได้ถามแล้วบัดนี้นะ เพิ่นละบ่ได้ท่า
อืม
เป็นทางฝ่ายน้องได้ท่านะ
แต่กี้เพิ่นท่าเอาเงิน
โดย
คันคือบ่ได้เงินนี่ก็คือบ่เฮ็ด
โดย
แล้วพอได้เงินไปแล้วก็ บ่เฮ็ดคือเก่า
โดย
เอาเงินไปแล้วก็บ่เฮ็ดคือเก่า
บัดนี้ว่า
กลายเป็นว่าทางนี้ก็ท่าไม้คือเก่าทุกคนเลยเนาะ
แล้วบัดนี้ก็เลยว่าเอาเงินมาให้ซะสิหาให้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ว่าลางเทื่อมันจั่งไวกว่ากันเจ้าก็หลายเวียกเพิ่นก็รับสองสามงานพู้นเดะ
อืม
เรือนน้องแอน้อยแหน่เพิ่นเฮ็ดเรือนหลานเพิ่นแหน่แล้วก็เรือนเราแหน่
โดย อ
เรือืนน่ะตัวเพิ่นกำลังเฮ็ดก่อนนี่สิแล้วแล้ว
ม โดย
น้องก็สงสัยว่าเงินน่ะคือสิเบิดแล้วแหละ หัก
เออก็บ่เบิดก็เติมหนึ่งแหน่เนาะบ่ถ้าเอาเงินไปก่อนแล้วเนาะ
อืมเราก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
โดย
น้องก็เลยว่าคันว่ายังก็ให้เอาคืนมาซะเงินน่ะเราย้านเป็นแบบเราก็ตั๋วเพิ่นหั้นนะย้านว่าเพิ่นว่าเราตั๋วย้านว่าเอาเงินนี้ไปซื้ออย่างอื่นเบิดไม้ก็บ่ได้หั้นนะ
อื ม โดยก็บ่เป็นหยังเนาะก็แบบพวกอ่าอุปกรณ์ส่วนอื่นเด้ซะน้องยังอยู่แม่นบ่
เพิ่นก็ว่า บล็อกไม้อะ บล็อกน่ะยังอยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
หินบล็อกทรายก็ยังหน่อยหนึ่ง หินบ่แม่นทราย ก็คันพอสิสั่งมาผัดพอแต่ส่ำนั้นปะตากฝนไว้ผัดย้านดอกมันบล็อกหั้นก็ได้ช่วงนี้มันฝนตกแล้วเด้มันบ่ได้มีบ่อนไว้
อืม
แล้วโจะไว้ก่อน กลับก็เลยเงียบหายไปเลยบัดนี้ก็เลยยังบ่ได้คืบหน้าไป
อืม อืม
ญ้อนว่ามันบ่ได้ไม้มามุง
เรายังบ่ทันได้ไม้เราก็เลยแบบบ่รู้ว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะคันคือว่าเรามีไม้มาแล้วเรามุงอ่ากระเบื้องหรือว่ามุงหลังคาเนาะแล้วก็เราก็สิได้เอานั่นเอานี่มาก็พอสิได้รับรู้เนาะว่ามันขาดนั่นขาดนี่เนาะ
โดย
<laughs> คิดก่อนเด้อแต่คือเรือนก็ช่วงนี้ก็ยังบ่ไปบ่มาทางใดเนาะน้องเนาะก็ยังก่อขึ้นอ่าเทคานแล้วก็ตั้งเสาไว้คือเก่าแม่นบ่
บ่ โดย
ก็ยังบ่ไปบ่มาทางใดเนาะ
โดย
เออผู้เราก็อยากอ่าเฮ็ดในไวๆเนาะคือเรือนกับผู้เพิ่นมีเรือนอยู่แล้วเพิ่นก็บ่รีบบ่ร้อนหรือว่ากับเพิ่นคาเวียกเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดเนาะก็บ่จักตัวนี้ได้ได้ไปถามเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
โดย ก็ถามมื้อนี้ก็เห็นเลาก็ถาม ท่าก่อนเพิ่นแม่นบอกว่าท่าก่อนบ่ให้ฟ้าวไปไสนะก็ท่าท่าซะเพิ่นบอกให้ท่าก็ท่า
อืม
ในใจก็อยากให้มันแล้วไวไวแล้วอยากไผก็ลุ้นอยู่ไผก็อยากเห็น
อืมแม่นล่ะเพราะว่ามายามใดก็คือจั่งทุกคนเห็นเนาะมายามใดก็เห็นแต่เสาคือเก่าทุกคนเนาะก็ยังบ่คืบหน้าไปทางใด <laughs> มายามใดก็คือเก่าก็ยังอ่ามีแต่ว่ารอไม้เนาะไม้ก็ยังบ่ทันมาก็จั่งใดก็
โดย
<laughs> อยู่อยู่ไปก่อนเนาะอดอยู่ไปก่อนก็เชื่อว่าอันน่ะเดี๋ยวลองถามเบิ่งเพิ่นเรื่อยๆเอาเนาะคันว่าเพิ่นบ่ได้คือจั่งอันน่ะเพิ่นเว้าก็จั่งว่าอีกเทื่อหนึ่งก็มีแต่มื้อนี้ก็ทางเอื้อยก็อันน่ะได้เป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะเดี๋ยวเอาให้บ่าวทาเอาถุงมาก่อนเด้อบ่าวทา
โดย
โดยก็มีสองคนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีสองอ้ายเดี๋ยวเราก็สิให้อันน่ะเจ้านี่ก่อนเนาะในจำนวนเงินก็ หนึ่งพัน บาทก็ผ่านทางสาวมุกตะวันทางสาวมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อเนาะทางอ้ายเพิ่นก็อยู่อ่าพังไทยหรือว่าพี่ อ่าเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะก็ทางสาวมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะก็ขอให้เพิ่นก็อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง เจ้าไปมาทางใดก็ขอให้อาเดินทางตลอดปลอดภัยแล้วก็ขอให้หน้าที่การงานเจ้าเจริญรุ่งเรืองไปมื้อหน้าเด้อสาธุเนาะ โดยก็สิได้มอบเงินส่วนนี้ให้น้องโบเพิ่นก็เป็นของอ่าพี่ที่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะก็ได้ส่งมาให้สามมุกตะวันก็ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าทางสามมุกตะวันก็เอาเป็นกีบมาให้เพิ่น
โดย
นั่นล่ะ
โดยก็ขอบใจเอื้อยเด้อ
โดยแล้วก็ยังมีอีกเจ้าหนึ่ง <laughs> หลายเจ้า <laughs> ก็คือเราก็สิได้มอบทีเดียวเนาะอันนี้ก็เป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยทุกคนเลยเนาะก็เป็นเงินก็ อ่าหนึ่งแสนสองแสนสามแสนห้าสิบพันกีบก็คือทางเฮาก็เอาเป็นกีบมาให้เพิ่นคือเก่าเนาะโดย ก็คือตัวนั้นก็ห้าแสนกีบคือกันเนาะคันเป็นเงินบาทก็ หนึ่งพันบาทอันนี้ก็คันเป็นเงินบาทก็เจ็ดร้อยบาทเนาะ อันนี้ก็เป็นทางอ้ายอ่าอยู่ฝั่งลาวแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางไทยเนาะก็เพิ่นก็ได้เห็นทางน้องโบเพิ่นก็เพิ่นก็อีโตนสงสารหลายก็เพิ่นก็เลยอ่าฝากเงินมาให้ทางสาวมุกตะวัน อ่ามาให้ทางน้องโบเพิ่นไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำหรือว่าอ่าภาคส่วนที่จำเป็นเนาะก็ทางอ้ายเพิ่นนี่ก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามคือเก่าทุกคนเนาะจังใดก็ทางเฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็เจ้าให้มาสำใดก็ขอให้ได้กลับคืนหาเจ้าเลยเท่าพันเท่าเด้อคิดอ่าประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา <laughs> โดยก็ขอให้อ้ายพอแต่ความสุขความเจริญเด้อแล้วก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปเด้อสาธุเนาะ
โดย
<laughs> แล้วก็สิได้มอบเงินจำนวนนี้แล้วก็ให้น้องเพิ่น
โดยขอบใจอีกเด้อ
โดย <laughs> ก็มีทั้งสองเจ้าเนาะเราก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปเดียวกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจากใดทางสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึงเด้อเนาะก็มีแต่น้องก็ได้รับเงินส่วนนี้ไปแล้วก็สิซื้อเป็นพวกกับข้าวกับน้ำบ่หรือว่าสิซื้อแบบ
โดย
หรือว่าแนวนั้นแนวนี้ในอ่าภาคส่วนที่จำเป็นหั้นแหละทุกคนเนาะการเก็บไว้ใช้จ่ายในครัวเรือน
โดย เอาไปเลี้ยงหมู
ไปเลี้ยงหมู <laughs> เออเกือบหมูตายเนาะ
เลี้ยงหมู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงให้มันตุ้ยมันพี <laughs> ให้มันใหญ่สูงไวๆเนาะ
โดย
อย่าเผาเสือดมัน <laughs> โดย จังใดก็ขอให้น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะ
ก็ โดย
<laughs>
โอ้สองเทื่อพุ่นได้นี่
<laughs> ยั่วๆไปเลย
<laughs> ยั่วๆจ้า
เลย
โดยก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้ออ้ายเพิ่นที่อยู่ฝั่งไทยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองเด้อขอให้ ไปทางใดก็ขอให้มีแต่สุขขอให้มีแต่คนฮักคนแพงคือเจ้าทานมื้อนี้ตอนนี้ขอให้มื้ออื่นไหลเข้าเจ้าหากว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆแล้วก็ช่วยให้เป็น คนที่ใจบุญช่วยอุปการะน้องตลอดไปเด้อแล้วก็ขอขอบใจเอื้อมุกดาวันที่คอยเป็นสะพานบุญให้น้องขอให้เอื้ออยู่ดีมีแฮงขอให้พ่อพ่อเงินคำขอให้มีคนฮักคนแพงขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุ
เลยน้องละ เลย สาธุเนาะ
อีกแล้ว <laughs> เอาอย่างคนนี้
หลายเจ้าหลายเจ้า
เอาอีกแล้วค่ะ
อืม
ขอขอบคุญขอบคุณนายอีกผู้หนึ่งก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงคือกัน เจ้าให้มาส่ำนี้ขอให้มันคืนหาตัวเจ้าหลายกว่านี้แล้วก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงคือกัน ไปทางใดก็ขอให้แต่มีโชคมีชัยเด้อให้ หาเงินค้ำก็ให้ได้หลายๆแล้วก็ขอให้เจ้านายเจ้าก็ฮักแพงให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มาร่ำรวยเงินทอง ปีนี้ปีหน้าก็ขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนเด้อสา
สาธุเนาะโดยเออได้เงินแล้วสิไปเฮ็ดหยังบัด
ธุ เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมู
ให้แม่สักครึ่งหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยว เออปันกันใช้น้ำเนาะก็ก็ไว้ใช้จ่ายในภาคส่วนที่จำเป็นหั้นแหละน้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
<laughs> ก็ทางเอื้อยก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะ
โดย
<laughs> ก็ดีใจดีใจคือกันเพราะว่า ทางเราก็ได้เข้ามามื้อนั้นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อ่านำหน้าหลายตาเนาะก็ถือว่าเอ็นดูทางน้องโบเพิ่นก็ได้ช่วยเหลือทางเป็นพวกข้าวน้ำซ้ำปลาโทรศัพท์ของใช้สอยต่างๆเนาะ
โดย
ทางเราก็ดีใจทุกคนเลย
อันนี้ก็ดีใจคือกัน
<laughs> โดยก็คือมื้อนั้นเพิ่นก็ไปดำนานา แลกเอาข้าวเนาะน้องเนาะ
โดย
โดย ก็มีแต่เก็บเงินส่วนนี้ก็ไว้ซื้อข้าวน้ำซ้ำปลาหั้นแหละเนาะเพราะว่าอ่าช่วงนี้ก็
โดย
ขาดเคินข้าวทุกคนเลยเนาะ
โดย
<laughs> โดย ก็คืออันนะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปดำไร่ดำนาเนาะมื้อนี้เนาะอยู่เรือน
โดย มื้ออื่นก็น่าจะไป
อื
<laughs> คันเพิ่นบ่หยุดได้
ม โดย
เผลอๆนี้มื้อแลงได้ลงไปซอยเพิ่นอีกซ้ำนี่ ตอนบ่าย
ไกลบ่ล่ะ
นี่ใกล้ๆในบ้านย่างลงก็ฮอดนาแคมบ้านตัวนี้นะ
อืม โอ้ตัวนี้ยังดีเทื่อใกล้เนาะ
โดย
<laughs> คันตัวไกลแล้วโอ้ตัวนี้ยังว่าเวลาคันผู้ใดมาก็พอสิได้เห็นเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
ตัวนี้คันว่าหน้าไกลแล้วโอ้พอแฮง <laughs> ไปก็ชั่วจะฮอดเนาะถามหาก็ชั่วสิเห็น
โดย
<laughs> ภายในแล้วบัดนี้อันน่ะบัดนี้ทั้งพุ่นนี่ยังสิได้ไปอยู่บ่น้องนาทงเก่า
อ๋อ อันนั้นน่ะไปตลอดทุ่งนะจนแล้ว
อืมจนแล้วเลยแม่นบ่
ดำเกี่ยวจนแล้วคู่ปี
โอ้เป็นเป็นพี่น้องนำเดียวกันบ่
พี่น้องเดียววันเล่าก็เป็นลูกของน้องของแม่เฒ่าหั้นนะ
อืมโดย
แล้วก็น้าสาว
ก็คืออนากาเพิ่นกาเพิ่นเบิดกายาวแม่นบ่
โดย
อืมก็ถือว่ามื้อนี้ก็ได้พักผ่อนเนาะ กับพ่อแม่ได้สับไปทางไหนเบิดล่ะ
แม่ก็เลาก็ไปลูกก้าให้ลุงให้นั้นให้คนเรือนใกล้แถวบ้านนาใกล้เราไปได้หั้นนะ เลาดำบ่ได้เลายืนดนแล้วเลาเจ็บหัวเข่า โลกาอย่างเดียวตั้งไปนั่งลุกได้มื้อละร้อยมื้อละแปดสิบเบิดบืบแล้ว
อื
อีพ่อก็ไปเลี้ยงงัวรับจ้างเพิ่น
ม โดย
เพิ่นให้ไปเลี้ยงงัวรับจ้าง ไปเลี้ยง
เพิ่นให้แบบในน้องเลี้ยงงัวรับจ้าง
กันแบบเอาข้าวเพิ่นก็ให้ข้าวเพิ่นให้เป็นปี
ให้เป็นปีบ่เลยเป็น อ๋อคิดว่าแบบเลี้ยงเอาลูกมันนะ
ปีละ ปีละโตเพิ่นเว้าหักเพิ่นก็หักลองไปเลี้ยงเบิ่งปีนี้แหละก็สิรอดบ่รอดแหละ
อืม
เพิ่นให้เป็นโตนะงัวเพิ่นก็หลายล่ะเพิ่นประเทศนาแล้วเพิ่นยากบัดนี้บ่มีผู้เบิ่ง
โอ้ก็เลยให้พ่อเจ้าไปเลี้ยง
โดย
เลี้ยงนี่เขาเจ้าให้อ่าเป็นแบบแม่ละโตต่อปีบ่
โดย อาจักสิแนวใดแหละสิจมแหละ
อืม ก็ลองลองเบิ่งเนาะคันมีงัวเป็นของตัวเองเราได้มาแล้วเราก็ดีคือกันเนาะเวลาเราเลี้ยงมันใหญ่มากก็พอได้แก้ขัดในครัวเรือน
โดย โดย
<laughs> โดยเอ้ยอ่าถ้าจั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่าอันน่ะสิให้น้องเพิ่นพักผ่อนทุกคนเลยเนาะ <laughs> เพราะมื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนของเพิ่นเพราะมื้ออื่นเพิ่นก็ได้ไปดำนาคือเก่าแล้วเนาะเราก็บ่อยากรบกวนเวลาทางน้องเพิ่นได้
โดย โดย โดย
อ่าทางนี้ก็ให้ทางอันน่ะน้องเพิ่นก็กล่าวคำว่าสำบายดีทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
โดย
สบายดีเด้อทุกผู้ทุกคน
โดย โดย